สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเรา ก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าหลังจากที่แน็กชาลีกับกามินได้แยกย้ายกันไปทำสิ่งที่ตัวเองชอบ ก็มีแฟนคลับหันหัวเรือไปทางด้านของสาวจีนอย่างขุยอันทันที ถึงขั้นเข้าไปพิมพ์แซวทุกครั้งที่ขุยอันไลฟ์หรือ พี เค กับเพื่อนๆ แต่ล่าสุดดูเหมือนสาวขุยอันจะเกิดอาการอึดอัด ถึงขั้นออกมาพูดว่ารู้สึกเครียดที่มีคนเข้ามาดูไลฟ์เป็นจำนวนมาก มีสินค้าหลายอย่างติดต่อเข้ามา แต่ไม่มีแผนรับงานโฆษณาใดๆ ไม่อยากเข้าสู่วงการบันเทิง แค่หวังว่าจะได้ใช้ชีวิตที่เรียบง่าย เหมือนคนธรรมดาทั่วไป และมีความสุขในทุกวัน ยืนยันว่าแน็กชาลีคือพี่ชาย ล่าสุด ขุยอันก็ได้ให้ล่ามแปลความในใจ โดยขุยอันสงสัยว่าทำไมมีคนเข้ามาพิมพ์หัวเราะ ทำไมมีแต่คนเข้ามาพิมพ์หัวเราะ และอีโมจิหัวเราะ ก็เลยแปลกใจเลยสงสัยว่าทำไมมีแต่คำว่าหัวเราะ ล่ามก็เลยบอกว่าพอดีชาลีแบตเขาหมด เขาร้องเพลงอยู่แล้วแบตหมด ทุกคนไม่มีที่ไปก็เลยหนีมาที่นี่ ก็เลยหัวเราะกัน ล่ามก็บอกว่าทุกคนชอบคุณ เขาสนับสนุนคุณ ขุยอันก็เลยบอกว่าขอบคุณที่สนับสนุน แต่อย่าไปยัดเยียดหรือไปจับคู่อะไรให้เขา อย่างเช่นเวลา พี เค กับดารา หรือคนไทยไม่อยากให้กระโดดไปห้องนั้นห้องนี้ แล้วก็ไปบอกแล้วเหมือนจับคู่ให้เหมือนกับให้มาแซว รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ หรือไปแซวถึงห้องอื่น สมมุติ พี เค กับดาราคนนั้นคนนี้ หรือคนที่รู้จักน้อง รู้ว่าเล่นๆ แต่พอมากไป เขาก็เซนซิทีฟ เพื่อนๆที่ พี เค ด้วยก็จะรู้สึกอึดอัดเหมือนกัน บางทีชาวเราก็ข้ามไปพูดไปจับคู่ให้ ก็คือเราเล่นกัน เราก็เล่นในห้องนี้ อย่าลามไปห้องอื่นมาก คนอื่นเขาจะมองว่าคิดอะไรกันหรือเปล่า เพราะก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่ ก็บอกน้องเขาไปว่าก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นอย่างนั้น ยัดเยียดให้จับคู่กัน อย่างเช่นเวลาแม่ทัพไลฟ์ก็ไม่ต้องไปชักชวนให้มาหานี่สิ ห้องนี้ก็ไม่ต้องไปบอกว่าให้ไปหาแม่ทัพสิ เขารู้สึกว่ามันกดดัน เขาอึดอัด ก็อยากให้เพลาๆลงนิดนึง ตั้งตัวไม่ทัน แค่อยู่ๆมีคนมาบุกเป็นพันเป็นหมื่นก็ตกใจแล้ว ก็เกิดอาการเครียด ประหม่า แล้วก็นอนไม่หลับ บางทีคนเยอะก็รู้สึกประหม่าด้วย ก็คืออยากให้น่ารักกับน้องหน่อย ค่อยเป็นค่อยไป ถ้าเขาถูกใจเขาก็หาวิธีคุยกันเอง เราไม่ต้องไปเชียร์ขนาดนั้นก็ได้ และนี่ก็เป็นความในใจของขุยอันที่ฝากถึงแฟนคลับที่จับจิ้นและก็กำลังเชียร์อยู่นะคะ ให้เพลาๆลงหน่อย เพราะว่าขุยอันเองก็เกิดอาการรู้สึกอึดอัดและก็ประหม่า เรียกได้ว่าหลังจากนี้ก็ดูให้มีความสุขก็พอนะคะ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ